สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมบ้านไม้ลุงหารไม้เก่าล็อกที่สองหลังน้อยกระทัดรัดเนาะ สำหรับบ้านหลังนี้ เป็นบ้านที่มีบันไดขึ้นสองฝั่งจ้า ฝั่งซ้ายฝั่งขวา เป็นบ้านขนาดสามคูณห้าเมตรห้าสิบ กว้างสามยาวห้าเมตรห้าสิบ เสาแปดต้น เป็นบ้านทรงเตี้ยเนาะ สำหรับบ้านทรงเตี้ยทรงสูงนี่ อยากเฮ็ดเป็นเสาปูน เสาไม้ ก็แล้วแต่เนาะจ้าเนาะ สามารถสั่งทางร้านเฮ็ดได้ ยังมีท่านผู้ชมสอบถามเข้ามาอยู่เนาะ อยากได้เป็นบ้านยกสูงได้บ่ แบบนี้ยกสูงได้บ่ ได้จ้า ขึ้นอยู่กับเราต้องการเลย สามารถสั่งทางร้านได้ แบบบ้านหลังนี้เป็นบันไดขึ้นสองทาง บันไดแบบขึ้นสามทางก็เคยชมมาแล้วเนาะ พาท่านผู้ชมชมมาแล้ว บันไดขึ้นได้สามทาง แบบบ้านแต่ละแบบนี่คือลูกค้าทางร้านสั่งทำเนาะ บ่ว่าสิเป็นบันไดขึ้นสามทางหรือสองทาง บ้านหลังใหญ่ที่อยู่ข้างๆนี่ก็คือพาท่านผู้ชมชมไปแล้วจ้า เป็นบ้านหลังใหญ่ข้างบนโล่งกว้างน่าอยู่เลยจ้าสำหรับบ้านหลังใหญ่ แต่ว่าราคาอาจจะสูงเนาะ หลังคาทางร้านก็ใช้หลังคาเมทัลชีท ลอนใดสีใดก็สั่งทางร้านได้จ้า บางหลังพาท่านผู้ชมชมเห็นหลังคาเก่าๆนี่บ่แม่นหลังคาถาวรเนาะ ทางร้านติดไว้ชั่วคราวแค่นั้น รอติดตั้งตอนส่งมอบบ้านเป็นหลังคาใหม่ไปเลย การจัดส่งทางร้านก็ส่งทั่วไทย ผ่อนมีผ่อนบ่ ทางร้านบ่มีผ่อนจ้า รับแต่เงินสดเนาะ จ่ายสองงวดตอนมัดจำบ้าน สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้าน แล้วก็ตอนส่งมอบบ้านก็จ่ายทั้งเบิดจ้า ไม้ที่ทางร้านนำมาใช้ก็เป็นรับซื้อบ้านไม้เก่าประมูลไม้มาเนาะ เป็นไม้เก่าไม้เนื้อแข็ง ต่อไปก็ขึ้นไปชมบนตัวบ้านกันเลยจ้า บันไดก็สามารถขึ้นลงได้ทั้งสองฝั่งเนาะ ระเบียงด้านหน้านี่มีขนาดหน้ากว้างประมาณสามเมตร คูณยาวเมตรห้าสิบ ยื่นออกจากตัวบ้านมาเมตรห้าสิบ ฝ้าก็เป็นฝ้าหลุมฝ้าไม้ ฝีมือช่างของทางร้านก็ เรียบร้อยสวยงามจ้า เบิ่งแล้วสบายตาดีเนาะ บ้านหลังนี้มีขนาด สามคูณห้าเมตรห้าสิบ แบ่งเฮ็ดระเบียงด้านหน้าพร้อมม้านั่งเมตรห้าสิบ แล้วก็มีหนึ่งห้องนอน ประมาณ สามคูณสี่ เมตร มีแค่หนึ่งห้องนอน แล้วก็มีระเบียงพร้อมม้านั่งจ้า บ่มีห้องน้ำ แต่ทางร้านก็เฮ็ดประตูไว้สำหรับต่อเติมด้านหลังให้เนาะ สำหรับท่านผู้ชมหรือลูกค้าลุงหารท่านใดบ่มักมีห้องน้ำภายในตัวบ้าน อยากต่อเติมเอง ก็แนะนำบ้านแบบนี้ล่ะจ้า บ่มีห้องน้ำ เพราะว่าลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมแต่ละท่านนี่ก็มีความมักความชอบแตกต่างกันไปเนาะ ก็เลือกตามแบบที่เรามักตามแบบที่เราชอบนั่นล่ะ สั่งเฮ็ดสั่งทำตามความพอใจของเราเนาะ ทางช่องก็จะเป็นสื่อกลางพาท่านผู้ชมมาชมอัปเดตเรื่อยๆเนาะสำหรับบ้านไม้ ณ ปัจจุบันนี่มีแบบใดมาโชว์แหน่ เฮ็ดแบบใดออกมาแหน่ ราคาเท่าใดแหน่ ก็พาท่านผู้ชมชมอัปเดตอยู่เสมออยู่ตลอด ถ้าท่านผู้ชมท่านใดติดตามบ้านไม้รอเก็บเงินอยู่ก็ติดตามได้จ้า เบิ่งได้เรื่อยๆเนาะ ติดตามข่าวคราวได้ สำหรับบ้านหลังนี้ก็สรุปเนาะ มีหนึ่งห้องนอน มีหนึ่งระเบียงพร้อมม้านั่ง มีบันไดขึ้นสองฝั่งซ้ายและขวา มีประตูไว้สำหรับต่อเติม ขนาด สามคูณห้าเมตรห้าสิบ อยู่ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาท พร้อมติดตั้งฟรี ราคาต่อรองกับทางร้านได้จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ช่อง Kiwi by Family บ้านเฮาเนาะ คลิปหน้าสิเป็นบ้านหลังใดอย่าลืมติดตามชมนะจ้าเด้อ คลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขร่ำๆรวยๆ สวัสดีจ้า